สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกล้วยกันค่ะ อันมาตากกล้วยไว้นะคะ ตากกล้วยโซลาร์เซลล์ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับกล้วยกันนิดนึง สีเหลืองอ้อยกำลังสวยค่ะพี่น้อง กลิ้งกลิ้งกลิ้งกลับกลับกลับด้านค่ะกำลังงามเห็นบ่พี่น้องไงสีกำลังสวย น้ำผึ้งแล้วกำลังเกาะติดนะมื้อนี้นะน้ำผึ้งหัดกำลังเกาะติดงามบ่พี่น้อง ให้เราอันกลับให้เราได้แห้งง่ายๆ มื้ออื่นก็ตากอีกมื้อนึงค่ะ มื้อแลงเขาก็เก็บเข้าตู้เย็นค่ะพี่น้อง แดดดี กลิ้งกลิ้งหงายขึ้นมาค่ะหงายขึ้นมาเดี๋ยวเราอีไปแพ็กกิมจิต่อค่ะพี่น้อง กิมจิอันที่แรกว่าสิใส่อันไอ้อะไรนะไอ้ทัปเปอร์แวร์อันใหญ่อันกลมหาฝาบ่เจอเด้บัดทีนี้ไปได้หาอันฝาหน่อยมาแล้ว ฝาน้อยๆเจอแล้วอันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปแพ็คกิมจิต่อกันค่ะพี่น้อง โอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหมุนให้เรารับแดดดีๆกัน โอเค แดดดีมากเลยวันนี้นะคะ แดดดีอีหลี เดี๋ยวค่อยกลับอีกจากรอบก่อนพี่น้องเบิ่งสีสวยขนาด เยิ้มเลยน้ำหวานเยิ้มเลยนะคะเหนียวหนึบเลย เหนียวหนึบเลย มื้ออื่นก็ได้ที่แล้วทุกคน พรุ่งนี้ก็ได้ที่ นี่ดูความฉ่ำ น้ำหวานธรรมชาตินะคะ โอเค เราก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งค่ะ กลับกลับ กลับอย่างรวดเร็ว ไม่ไหวมันร้อนนะคะ แดดหมดแล้วครับทุกคน แดดหมดแล้ว เอามา เก็บกล้วยนะคะ เก็บกล้วยไปใส่ตู้เย็นเหมือนเดิม ความชุ่มฉ่ำ ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ครับพี่น้อง มื้ออื่นพุ่นน่ะเพิ่นจัง แห้งกว่านี้นะคะ อันนี้วันนี้แห้งได้เท่านี้ น้ำกล้วยกำลังออก น้ำหวานกล้วยกำลังออก สีสวยพี่น้อง เดี๋ยวต้องปิดพัดลมไว้กัน